เราไม่ถูกอ่ะ
ก็เจ๊เล่าสิอย่างที่เจ๊เห็นน่ะ
ฮะ ฮะ
เราเจ๊เล่าอย่างที่เจ๊เห็นน่ะ
ก็ ทีแรกอ่ะออยอ่ะนั่งกินเหล้าอยู่
อือฮึ
แล้วก็ เออ เออบอกว่าไหนอ่ะคนชื่อน้ำ ออยนั่งกินเหล้าอยู่แล้วไอ้พวกไอ้ผู้ชายมันมา
มันมามาถามหา
ไม่ใช่ออยนั่งกินเหล้าอยู่แล้วไอ้พวกผู้ชายมามันเดินมากันก่อนสี่ห้าคนอ่ะแล้วก็ออยก็เรียกกินเหล้าก็นั่งกินเหล้ากัน
ครับ
พอนั่งกินเหล้าปุ๊บก็นั่งคุยแป๊บหนึ่งและและคนชื่ออายอ่ะก็ถามว่าไอ้น้ำอยู่ไหน แล้วก็บอกว่าอยู่ที่รถและมีผู้ชายคนหนึ่งพาไอ้พาเด็กชื่อน้ำมามา แล้วก็มาคุยกันถามว่ามึงด่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วเออ
น้ำเปล่าผู้กำกับอันไหนอะ รถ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 
ไอ้นั่นบอกว่าไอ้อายมันโตกว่ามึงเป็นเด็กมึงมาด่าอะไรเงี้ยมึงขอโทษ
รถรถคันนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมรถ
ไอ้น้ำไม่ขอโทษ
รถคนที่ก่อเหตุใช้ขับคันนี้ไหม
อายแล้วมันจะเอายังไง
ขับคันนี้ออกไปใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ อืมรู้รู้ว่าเก๋งสีขาวอะแหละ
เนี่ย ใช่คันนี้ไหม
แล้วไอ้น้ำมันก็ไม่ขอโทษแล้วจะเอาไงแล้วผู้ชายมีผู้ชายมีใครน้ำอีกคนนึงแล้วถามจะเอายังไง เพราะว่าไอ้บอกไอ้อายโตกว่ามันก็ขอโทษสิไอ้นั่นมันก็นั่งบึ้งมองมันก็ไม่ขอโทษ และไอ้ออยอ่ะมันก็นั่งกินเหล้าอยู่กับไอ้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 บอลมันก็เดินมาอายมันจะเอาไงจะเอาไงจะเคลียร์ให้มันขอโทษไหมมันก็ไม่ขอโทษแล้วมันคุยเถียงอะไรกันแป๊บเดียวหันไปอีกทีอ่ะ เสียงปืนดังแล้วอ่ะแล้วก็ไอ้คนชื่อออยอ่ะมันก็เนี่ยยืนอยู่ตรงตรงเปอ่ะ พอเสียงปืนก็วิ่งวิ่งหนีมาเนี่ย ก็มาบนหมอบมาเห็นเอ้าแล้วมาดูอีกทีทำไมมันปุ๊บนึกว่า มันก็โดนยิงก็เลยเรียกให้ไปโรงพยาบาลเห็นแค่นี้
เขาเขายิงหลายนัดไหม
หลายนัด เพราะหนูก็เรียกให้แบบให้แม่แม่ก็อยู่ก็บอกให้แม่หมอบหมอบหมอบไอ้พวกเด็กผู้หญิงอะไรมันก็วิ่งหนีกันหนูก็อยู่จัดร้านตรงนู้นก็นู่น
โอเคครับ
เพราะว่าเห็นอาการมันแย่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วอ่ะ
นะช่องแปดแต่อมรินทร์ทีวีอ่ะ ไอ้ปูอมรินทร์ทีวีด้วยนะ
แล้วเรารู้จักกันได้ไง